ชื่อภวิตรา พิศมัยนะคะ ตอนนี้ประกอบธุรกิจร้านคาเฟ่แล้วก็ผลิตจำหน่ายสินค้าเบเกอรี่แบบครบวงจรส่งทั่วประเทศค่ะ ส่วนตัวมองว่าวิชากฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะที่เราทุกคนควรจะรู้และก็ทำความเข้าใจค่ะซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในทางเชิงธุรกิจด้วยค่ะ ตอนแรกก็เริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลนะคะทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้ไปเจอกับ YouTube ที่ทำรีวิวการเรียนการสอนก็เลยทำให้เรามีความสนใจก็เริ่มที่จะศึกษาหาข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของมหาลัยศรีปทุมโดยตรงค่ะก็ได้เจอกับหลักสูตรปริญญาตรีใบที่สองที่เปิดโอกาสให้กับคนที่เรียนปริญญาตรีใบแรกจบแล้วเราต้องการที่จะศึกษาหาข้อมูลในสาขาวิชาอื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็เนื้อหาวิชาที่สอนก็มีความน่าสนใจค่ะ ว่าตอบโจทย์มากค่ะเพราะว่าเราทำงานไปด้วยก็เลยทำให้เราจะต้องจัดตารางการงานแล้วก็การเรียนไปด้วยพร้อมๆกันวิชาที่เราเรียนคือนิติศาสตร์แล้วก็ปริญญาตรีปีที่สองเปิดโอกาสให้เราสามารถเรียนได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ทำให้เราจัดตารางเรียนแล้วก็ตารางการทำงานไปได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วเราอาจจะได้เปรียบจากสาขาวิชาชีพอื่นๆนะคะเพราะว่าเราทำธุรกิจส่วนตัวเลยทำให้เราสามารถจัดตารางงานของเราได้ค่อนข้างที่จะ flexible มากกว่าแล้วก็ทำให้เราสามารถเคลียร์งานทั้งหมดในช่วงวันธรรมดาเพื่อที่จะมีเวลาว่างในวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ จริงๆหลักๆอาจจะเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์อาจจะมีบางครั้งที่เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้ onsite ค่ะเราก็จะต้องไปสัมมนาหรือว่ามีติดประชุมแต่ทางมหาลัยก็ยังเปิดโอกาสนะคะที่สำหรับคนที่ไม่สามารถเรียน onsite ได้ก็ยังสามารถเรียนออนไลน์เพื่อที่จะทบทวนเนื้อหาต่างๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ จุดเด่นของคณะนิติศาสตร์คิดว่าน่าจะเป็นคณะอาจารย์ค่ะที่มีความรู้ความสามารถในรายวิชาที่ท่านอาจารย์ได้สอนค่ะทำให้ในบางครั้งที่เรามีความไม่เข้าใจในวิชากฎหมายในบางตัวอาจารย์ก็ยังสามารถยก case study เข้ามาในการเรียนการสอนทำให้เราเห็นภาพแล้วก็เข้าใจหลักการที่จะนำกฎหมายมาใช้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นการที่เราสามารถนำความรู้ที่เราได้เรียนนะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ปรับใช้ในการทำธุรกิจส่วนตัวในอนาคตข้างหน้าค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะที่มีความสนใจที่อยากจะเรียนคณะนิติศาสตร์ปริญญาตรีใบที่สองก็อยากให้มหาลัยศรีปทุมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของทุกๆคนนะคะเพราะว่าทางมหาลัยก็มีคณะอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้คนที่ทำงานแล้วแล้วก็สนใจอยากจะเรียนไปด้วยก็สามารถมาเรียนในวันเสาร์อาทิตย์ได้ค่ะ